อยากจะให้ทุกท่านได้เปลี่ยนภาพจำใหม่ว่าปัตตานีเป็นเมืองที่น่าค้นหาและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานทำให้เกิดความหลากหลายผสมผสานกลมกลืนกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดปัตตานีค่ะ
เป็นอัตลักษณ์ของปัตตานีที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งประเด็นหลักๆที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรม ในตัวเมืองปัตตานีเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรมที่มีความหลากหลายมากนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าจะมองถึงชุมชนจีนเนี่ยก็ต้องไปที่ย่านกือดาจีนอนะครับ เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่ที่นั่นนะครับ อาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับอาคารที่เราเห็นในภาพยนตร์จีนหรือยกแบบใกล้เคียงแบบนั้นมาเลยนะครับ ส่วนเรื่องของวิถีความเป็นมาลายูเนี่ยก็ต้องข้ามฟากไปที่บริเวณวังเก่าที่ย่านจะบังตีกอนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าย่านจะบังตีกอเนี่ยก็จะมีอาคารบ้านเรือนรูปทรงใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆก็ยังคงมีอาคารบ้านเรือนเก่าๆโดยเฉพาะในตัววังที่ยังคงรักษาความเป็นตัวตนดั้งเดิมอยู่ของชาวไทยเชื้อสายมาลายูหรือมุสลิมเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของอาคารทรงปั้นหยามีลายแกะสลักไม้นะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวิถีที่รับความเป็นมุสลิมเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปทรงที่เป็นทรงพาราดอนภาพในตะวันออกกลาง ของบ้านชาวไทยพุทธที่มีความโดดเด่นก็คือเรื่องของอาคารพวกชิโนโปรตุกีสซึ่งก็จะเป็นอาคารที่มีสไตล์ของการผสมผสานระหว่างอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก แล้วก็ของจีนอีกเล็กน้อย ซึ่งของปัตตานีเนี่ยก็จะพบได้ที่บริเวณถนนฤดี แต่ว่าความเด่นของปัตตานีเนี่ยก็คือชิโนโปรตุกีสของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นอาคารที่เป็นปูนซีเมนต์ทั้งหลัง แต่จะเป็นครึ่งตึกขึ้นมาแล้วก็เน้นลักษณะที่เป็นแนวลึกทรงกว้างเข้าไปครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับพยายามที่จะประสานกับภาคส่วนต่างๆในจังหวัดพัฒนาพื้นที่ของปัตตานีโดยดึงเอาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับที่มีความโดดเด่นในแต่ละพื้นที่เนี่ยมาเชื่อมโยงกันเพื่อสร้างคุณค่าสร้างอัตลักษณ์นะครับแล้วก็มิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับร่องรอยวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่เหล่านี้ครับ
นอกจากมรดกทางวัฒนธรรมด้านสถาปัตยกรรมแล้วนะคะ เรายังมีมรดกทางวัฒนธรรมด้านอื่นๆ อีก เช่นเรื่องของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เป็นมาอย่างยาวนานนะคะ เรื่องราวของมรดกทางวัฒนธรรมของปัตตานีเนี่ยที่โดดเด่นเป็นเรื่องของผ้า ผ้าลิมาหรือผ้าทอจวนตานีเนี่ยเป็นผ้าที่ปรากฏอยู่ตั้งแต่ในสมัยอยุธยา ถือว่าเป็นผ้าโบราณ ปัจจุบันนี้สถาบันวัฒนธรรมศาสตร์กัลยาณิวัฒนาหรือมอเนี่ยลงไปช่วยพัฒนาผ้าทอจวนตานีให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยกรรมวิธีแบบโบราณก็คือบาติกแบบโบราณโดยการพิมพ์มือที่เรียกว่าผ้าลีมาบาติก เอาลวดลายมาต่อยอด เป็นกระเป๋า เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นตุ้มหู เป็นอะไรพวกนี้นะคะ เป็นที่ใส่แก้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ากระแสการกลับมาของผ้าปัตตานีเนี่ยเรากลับมาโลดแล่นกันอีกครั้งหนึ่ง
มายูแปลว่ามุสลิม แล้วก็จีนอแปลว่าจีนก็คือลวดลายสถาปัตยกรรมของมุสลิมกับจีนมาผสมกัน ใช้ลวดลายของช่องลมบ้านเก่า หรือว่าอาคารเก่าๆของปัตตานีในถนนเส้นอานอรูนี่ค่ะ ซึ่งเป็นถนนเส้นศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ แกะเอาลวดลายสวยๆทำให้คนได้รู้จักเรื่องราวของปัตตานีผ่านลวดลายผ้านะคะ
เรื่องราวของกริชก็มีความสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมร่วมที่เป็นวัฒนธรรมมลายู สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สะท้อนอยู่ในวิถีชีวิตการเป็นเมืองท่าโบราณนะคะของปัตตานีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ส่วนของการขับเคลื่อนธุรกิจในจังหวัดปัตตานีในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับการพัฒนาพวกอาคารเก่าๆย่านการค้าเก่าๆจากเดิมเนี่ยที่เป็นเพียงแค่การต่อเติมเป็นบ้านรังนกเป็นโกดังเก็บสินค้าเป็นบ้านเช่าหรือปล่อยทิ้งร้างไว้เนี่ยหลายๆอาคารก็ถูกพัฒนามาเป็นร้านค้าแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่เช่นร้านอาหารร้านน้ำชา ก็ทำให้มีความคึกคักมากขึ้นนะครับเอกลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพื้นที่ชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะปัตตานีที่ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้คือเรื่องของสินค้ามือสอง ตลาดสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับที่บริเวณตลาดนัดลูซอมิแล ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าสินค้ามือสองที่มาเนี่ยหลายๆประเภทเป็นการเปิดกระสอบคือประเดิมเปิดขายที่นี่เป็นที่แรกก่อนจะย้ายไปที่ตลาดอื่นดังนั้นก็จะมีผู้ที่มีความชำนาญหรือว่าเซียนสินค้ามือสองเนี่ยพยายามเข้ามาที่จะเสาะหาสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมที่คนไม่รู้จักเพื่อจะนำไปขายต่อในการเก็งราคาก็มีเหมือนกันครับ นอกจากจะมีความสวยงามเชิงสถาปัตยกรรมและศิลปะแล้วเนี่ยคือเรื่องของอาหารที่จะมีความไม่ซ้ำแบบใคร
วัฒนธรรมอาหารของเมืองปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวมรดกวัฒนธรรมที่ล้ำค่าด้วยนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะเราก็จะมีตลาดที่เป็นตลาดอาหารชื่อตลาดจะบังมากันจะบังก็มาจากจะบังติกอมากันก็มาแก่มากินนี่แหละค่ะไปชิมริมรสอาหารที่เป็นอาหารมลายูมุสลิมเราก็จะได้ทานกันปีหนึ่งเนี่ยครั้งเดียวนะคะก็คือช่วง งานฮารีรายอนะคะมีลอปัตติแกนะคะคล้ายๆขนมเปียกปูนบ้านเรา แกะแปะขนมที่ทำจากสาคูเพราะนั้นก็จะมีเมนูคาวและหวานมากมายค่ะที่จะบังติกอ จะว่าไปแล้วในเรื่องของอาหารของเมืองปัตตานีนะคะส่วนประกอบก็มาจากวัตถุดิบทางธรรมชาติพืชพันธุ์ธรรมชาติด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นความโดดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติของเมืองปัตตานีก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ปัตตานีนะคะมีลักษณะโดดเด่นในพื้นที่ ซึ่งเราจะเห็นเลยปัตตานีมีพื้นที่ตั้งแต่เทือกเขานะคะและพื้นที่ราบจนถึงทะเล เพราะฉะนั้นฐานทรัพยากรชีวภาพของปัตตานีค่อนข้างจะหลากหลาย หวานเนี่ยนะคะจะมีที่เดียวคือที่ปัตตานีในบรรดา สามจังหวัดเนาะปัตตานียะลานราธิวาสปัตตานีถ้าเราไปสำรวจดูนะคะเราจะมีพื้นที่หาดเลนมันเป็นแม่น้ำน้ำจืดนะคะแล้วมาเจอกับน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นความเค็มของน้ำทะเลเนี่ยจะน้อยกว่าที่อื่นแล้วตัวหาดเลนนี่แหละนะคะเป็นจุดที่ทำให้เกิดเกลือหวานขึ้นเกลือที่นี่ก็เลยไม่เหมือนกับที่อื่น ลูกหยียะรังเนี่ยมีความพิเศษของเขาก็คือมันจะมีความเปรี้ยวนะคะซึ่งไม่เหมือนกับลูกหยีภาคอีสานกับทางพัทลุงฝั่งนั้นก็คือจะมีความความเปรี้ยวไม่เท่ากับที่นี่ตอนแรกก็ขายเป็นเมล็ดนะคะเอาไปห่อกระดาษแก้วตอนหลังก็ไปปรุงรสมีลูกหยีรสบ๊วยแยมลูกหยี มีเจลลี่ลูกหยีเกิดขึ้นจากงานวิจัยของคณาจารย์ในหลายสถาบันในพื้นที่ภาคใต้นะคะแล้วก็มีที่ที่ตอนนี้ที่จันจะทำอยู่นะคะขับเคลื่อนเป็นเป็นเป็นเกษตรอัตลักษณ์ก็คือมีซอสลูกหยีซอสเปรี้ยวหวานซอสผัดไทยได้หมดเลย
หลายๆคนที่มาปัตตานีก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเมืองที่สวยงามและน่าอยู่แบบนี้นะคะเพราะนั้นอยากให้ทุกท่านก้าวผ่านความกลัวในเรื่องราวต่างๆที่ได้ยินมา มารับรู้สิ่งใหม่ๆเปิดใจกับสิ่งสวยงามที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยจะมอบให้กับท่านนะคะ